พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่สามารถที่จะเอาชนะหัวใจของตัวเองได้สำเร็จแล้วค่ะ คุณพยายามที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวเอง จากเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยพบเจอกับใครบางคนที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจมากๆ หรือคุณอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจมาก่อน แต่ณตอนนี้คุณสามารถที่จะปล่อยวางกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ คุณไม่นำเหตุการณ์เหล่านี้มาทำให้ตัวคุณเสียใจอีกต่อไปค่ะ แต่คุณพยายามที่จะกลับมาทำเป้าหมายชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนะคะ คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณรู้แล้วนะคะว่าทิศทางชีวิตของคุณควรจะไปในรูปแบบไหน คุณรู้ว่าตัวคุณมีศักยภาพในด้านไหน มีความรู้ความสามารถในด้านไหน ที่จะนำพาให้ตัวคุณได้พบเจอกับความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิตนะคะ คุณพยายามที่จะดึงความรู้ความสามารถของคุณทั้งด้านบูและด้านบุญออกมาใช้อย่างเต็มที่เลยนะคะ คุณพยายามที่จะใช้สติปัญญาของคุณ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความละเอียดรอบคอบ ด้วยการที่ตัวคุณพยายามที่จะศึกษาทุกอย่างอย่างถ่องแท้ เพื่อให้คุณสามารถที่จะมองเห็นลู่ทางที่มันถูกต้องที่สุด ที่มันเป็นแสงสว่างที่สุดในชีวิตของคุณ และคุณก็พยายามที่จะลงมือทำชีวิตของคุณ โดยคุณไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคใดๆ คุณพร้อมที่จะเสี่ยง คุณพร้อมที่จะลุยกับเหตุการณ์ทุกอย่าง จนณตอนนี้คุณกำลังจะสามารถทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณฝันไว้ ในสิ่งที่คุณตั้งใจมาตลอด คุณจะกลายเป็นราชินีแห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมีจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะมีเงินทองเหลือเก็บเหลือใช้ และคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีชีวิตที่มีความมั่นคงที่สุด ในแบบที่ตัวคุณได้ฝันไว้ ในแบบที่ตัวคุณได้เลือกด้วยตัวของคุณเองได้สำเร็จแล้วนะคะ แม่หมอขอข้อความที่พี่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Slow down and celebrate yourself พี่ไพ่อยากให้ตัวคุณทำชีวิตของคุณให้ช้าลง และเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวคุณอยู่เสมอนะคะ เพราะหากตัวคุณไม่กดดันตัวเองจนเกินไป และมีความสุขกับทุกก้าวที่คุณเดิน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะส่งผลให้ตัวคุณได้พบเจอกับความสำเร็จ ได้พบเจอกับชัยชนะในอนาคตของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้ชีวิตของคุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ